สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาเปิดโผละครใหม่ล่าสุดกันค่ะ เปิดโผเหตุฆาตกรรมในคณะลิเกนำมาสู่รักว้าวุ่นของหนุ่มสาวร่วมคุ้งน้ำจนเกิดเป็นคุ้งเสน่หาค่ะ บิวณัฐพลขึ้นแทนเป็นพระเอกประกบชิงชิงคริษฐารวมด้วยนีโน่กฤษพล เกรซ บุศรินทร์ อ้น ณศรันย์ และก็แป้ง ศรันฉัตรค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นการขึ้นแท่นเป็นพระเอกครั้งแรกของบิวณัฐพลด้วยนะคะ และมาประกบคู่กับชิงชิงคริษฐาครั้งแรกนะคะ แต่ว่าบิวเนี่ยค่ะก็เคยเจอกับชิงชิงมาแล้วในละครเรื่องปีศาจหรรษา แต่ทั้งคู่ไม่ได้คู่กันค่ะ เพราะว่าบิวเป็นคู่รองค่ะ สำหรับเรื่องคุ้งเสน่หานะคะ จากนวนิยายบทประพันธ์ของเตชิตาน แนวโรแมนติกดราม่าค่ะ ก็จะออกแนวสืบสวนสอบสวนนะคะ ซึ่งนำมาผลิตละครโทรทัศน์โดยค่าย เมจิคอีฟ เอนเตอร์เทนเมนต์ สอง นะคะ เรื่องราวโดยคร่าวๆนะคะ ก็มีอยู่ว่ามารสีนะคะ เป็นสาวสวยแต่ปากร้ายแล้วก็คลั่งไคล้พระเอกลิเกมากนะคะ เธอแอบหนีพ่อไปดูลิเกกับคนสนิทที่บางกอกค่ะ จึงบังเอิญได้พบกับอานนท์ค่ะ ซึ่งเป็นลูกชายของเพื่อนพ่อ แต่เธอไม่ถูกชะตากับเขาค่ะ จนมีปากเสียงกันที่บางกอกนะคะ มีเหตุฆาตกรรมหลานชายเจ้าของคณะลิเก ตำรวจนะคะ สงสัยว่าคนในคณะอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้นะคะ อานนท์จึงต้องตามไปสืบคดีที่อยุธยา และเมื่อมาถึงอยุธยาเขาก็ปลอมตัวเป็นนายไม้ไปสมัครเป็นคนงานที่บ้านมารสีค่ะ ซึ่งพ่อของเธอนะคะจำเขาได้แต่แกล้งจำไม่ได้ค่ะ เพราะอยากรู้ว่าอานนท์ปลอมตัวเข้ามาที่บ้านตัวเองทำไม และอยากได้เป็นลูกเขยอยู่แล้ว จึงยอมให้ชายหนุ่มเล่นละครต่อไปค่ะ จนกระทั่งอานนท์กับมารสีนะคะ ได้ใกล้ชิดกัน แล้วก็พบเหตุการณ์เฉียดตายด้วยกันนะคะ ในที่สุดเรื่องทุกอย่างก็คลี่คลายค่ะ ฆาตกรไม่ใช่คนที่ตำรวจสงสัย มารสีรู้ความจริงว่าถูกอานนท์หลอก เขาจึงโกรธเขามากค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ติดตามกันเต็มๆได้ในละครแล้วกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามการอัปเดตต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ